นี่เนี่ย เอาท่าอะไรเนี่ย ยกสูงๆ ครับ ยกสูงๆ เติงสะอาดชอบสูงๆ ยกขึ้นไปบนฟ้า เหยียบลงไป รับได้ไหม ได้อยู่ไกลๆ ได้อยู่ไกลๆ เป็นไรก็ไม่รู้ เกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้ฝั่งนั้นน่ะ เตะตะกร้อใส่หน้าผากตัวเองหรือยังไงก็ไม่รู้ อะไรนะ เปิด ตั้งขึ้นมา เติงทั้ง โอ้โห แก้ไปครับ แค่นี้ก็ตายแล้วฝั่งนั้นน่ะ แค่นี้ก็รับไม่ได้แล้ว เสิร์ฟไป ยิ่งยงเปิดไปไหน แก้ครับ ตามแก้กัน เออ เฮ้ย ตาย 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 มันไม่สูสีเลยครับงานเนี้ย ไม่สูสีเลย ฝั่งนั้นสู้ไม่ได้จริงๆ ไม่สมกับที่เป็นแชมป์เลย เหยียบ